ดีค่ะ วันนี้เรานะคะมีรถมาให้ชมหนึ่งคันนะคะ วันนี้เราพาชม Toyota วีออส นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะคันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันค่ะ มาจ้ะ ให้ไปพร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ สวยมากกระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟกระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะคะ สีเทานะคะ เป็นตัว E นะคะ สีสวยมากคันนี้นะคะ ให้ไปพร้อมล้อแม็กซิ่งนะคะ พาชมภายในกันนะคะ ดูภายในเลย คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ให้ไปพร้อมพวงมาลัยแต่งซิ่งนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ รถสะอาดสะอ้านสวยงามมากเลยนะคะคันนี้นะคะ โอ้โห ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านว้าวมากอาจจะมีอะไรแต่งไปเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ แต่บอกได้เลยว่าเครื่องเดิมแน่นอนนะคะคันนี้นะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เอาไปเลยนะคะ ผ่อนนาทีเริ่มต้น สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ พร้อมโปรโมชั่นน้ำมันนะคะขับฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ที่เต็นท์รถ NK มหาชัยนะคะ สาขาหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเอกชัยนะคะ สาขาสองนะคะ ติดปั๊มปตทท่าจีนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมกันได้เลยค่ะ